พอรุ่นอ้อๆแล้วกัน สีแม่ แต่ว่าโซนเฮาเก็บคือบ่ขึ้น ค้นหาโซนใหม่ไปเรื่อยด้วยกัน
มันสิออกทีหลังอยู่ครับ
มาทางอิหยังก็หลุมหินเนาะ หลุมหินทางบ้านห้วยทราย
เพราะว่าตรงมีหมู่กำลังแทงแล้วเขาว่า
แทงเพื่อไม่ย้ายเรามาเก็บหัวกระสุน
เอาคอยดึงเอา
โอ้ยดึงปัดเอาเห็ดปวกถอดไป
เบิ่งดีละ ย้ายไปเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ นี่จังสีได้เอา ไปหอดสร้างกับปลาตีนทิ้งคือเก่า
น้อง
โอ้ย อยากสีเว้า เห็ดปวกจิกยังเป็นแนวนี้ โอ้ย ขึ้นง่ายซ้ำ มึงเดี๋ยวนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีช่วงสายๆของที่ 26 ตุลาคม 68 จ้ะ มื้อนี้พาขึ้นภูพระลานสูงคือเก่าจ้ะ ไม้เก่าไม้เดิมมาตามล่าเห็ดปวก อุ้ย แต่ว่าเมื่อวานสาวฝนพ้อแม่ยาย แม่ยายเราได้ 4 กิโลจ้ะ แต่ว่าสาวฝนก็เขาคนละโซนเนาะสร้างเนาะ ก็พ้อแต่บาน แต่ว่าแม่ยายเราพ้อจูมก็เลยขึ้นมาอีกสายๆมื้อนี้จ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นไปชมกันว่าสิโชคสิหมานบ่จ้า ไปกันเลยจ้า พอจ้ะ หน่อยหลายก็ลุ้นนำกันมื้อนี้ แล้วดอกเอากว่าเมื่อวานนะ
แม่นครับ
เสียดายมัน
วันนี้สิพาชมบรรยากาศนำเด้อครับผม ย่างไปนำกันเลยเนาะสาวฝนเนาะ นี่ครับ หนึ่งดอก เห็ดนี่ มื้อที่เท่าใด มื้อที่สองบ่เฮา พู้น อิหยังนางทางข้างกัน
เห็ด เห็ด เห็ด
เทื่อสิเฮ็ดเป็น EP ให้พี่น้องได้รับชมไปเรื่อยๆเด้อครับผม
ถ้าพ้อหลายเนาะแต่ละมื้อ
แม่นครับ
เมื่อวานนี่ก็ได้คลิปหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ก็ถือว่าได้หลายได้เมื่อวานเนาะ
แม่น
สาวฝนล้างจนวิน
ตุดเอาเลยนะ ข่อยตัดขาให้เจ้า ข่อยเอาแต่ดอกเลยว่ะ
สั่งตัดถิ่มเลยว่ะ
โอ้โห เหยียบเด้อทางหลังมัน
ฝนบ่ตกติล่ะ เห็ดหนาว
เนาะ เลยใส่ได้เลยเนาะ
แข็งดีแฮง
น่ะ ทางหลังลุกขึ้นมานะ เอา พี่ ให้ใจไปใหม่ เปิดมันก็ออกบ่
อู้
จังซี่พอได้บ่
ได้จังซี่
เพราะว่าต้องมีหมู่กำลังแทงแหละเขาว่า
กำลังแทงตัวแม่ยายเรามาเก็บหัวกระสุน
ได้ครับ เห็นแล้วบ่ นี่คือนี่
นี่เด้
เฮ้ย
เอาลงไป
เอา
เฮ้ย
ใช่ เอาออกให้พี่น้องเขาเบิ่งชัดๆนำเด้อ นั่นแหละครับ ปีนี้เก็บแต่เห็ดปวก
มาซ่อมผู้นี่ก็อยู่บ้านก็ออกคักซั่นเนาะ ก็หอบเอาจนหวา ที่นี่เป็นจังได๋
ในไตหื้อนี่มีแต่เห็ดปวก
อ้าว คือบ่เหอะคัก คือออกนี่
เดี๋ยวนะครับพี่ ดึงมาเลย คักบ่พี่น้องบ่
นี่
เห็ดเผิ้งออกบ่นั่น
ขจร เอาเบิดซะคนเลย โอ้ย บ่ได้ เอาแต่ดอกเพิ่นเอาได้เนาะ
ดอกได้เอาบ่ได้บ่ต้องเอาเลยเด้อ
มันเป็นเสือเนาะ
แม่น
ดอกแยงสั่นนี่
มา ย่างมา ย่างมา แนมซ้ายแนมขวานี่เด้อ บ่ทันมีตัวสิโผล่ ครับ
โอ้ยเนาะ เห็ดแม่
โอ้ย ขา
เราถอดเอาได้นี่
ดอกว่ามันเห็ดเผิ้ง ใหญ่แฮงเนาะ คันจูมนี่ห่วย พู้นทางหน้าเจ้าเนี่ยบ่ได้ละฮะ แต่ไม่ต้อง
งามเนาะ
ปาด
มาหลายที่บัด
โอ้โหแล้ว
เต็มไปเบิดเลย
เอา คอยดึงเอา
โอ้ย ดึงปัดเอาเห็ดปวกถอดไป
นี่ครับ
สุดยอด
บาดนี้เอาเบิ่ง
เอามือใส่ปอกกันนะ บ่ได้ใส่ดอก มาเก็บง่ายแต่เห็ดปวกภูนี่
เบิ่งดีละ ย้ายไปเลยเนาะ
โอ้ยเนาะ เฮ็ดแฮงบ่ได้
คันว่าพ้อก็แม่นคักเอาโลด
คลิปเห็ดปวกอยู่บ้านก็ยัง 2 EP พุ้นจ้ะ แล้วก็ลงต่อมื้อให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนั้นจังสิเอาความอลังการให้เบิ่ง จะอลังการอีหลี
เพราะว่าเฮาจะเก็บไว้ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ เห็ดเป็นหมู่
ความสวยความงามเนาะ
แม่นครับ
ถ้าบ่ถ่ายก็เสียดายจ้ะ ก็ว่า อุ้ย หลายปีได้ตัวสิได้พ้อแนวนั้น
แม่นครับ คือจะได้ละละ คือเป็นยาวๆไปทางหน้าเต็มไปเลยอยู่บัดนี้
อ๋อ คือกันว่าคือหลายหัว
ข่อยบ่ฮู้คือกันจ้ะฝน ขอถ่ายมุมไกลๆเลยครับ เก็บเอาเลยเด้อ
มันบานก็ออกบ่ทันเบิด ถึงภูก็ออกจนบาน แต่ผู้ใดจูมก็ได้อยู่จ้ะ
เมื่อวานนี่จูมบ่เท่าแนวนี่
จูม
จูมเลยแม่นบ่
แม่น เพราะว่าเฮาหาหม่องเพิ่นบ่พ้อ
ขอบคุณครับ ฤดูกาลเห็ดปวก
เห็ดปวกคัก เห็ดปวกนี่ โอ้ย เปื่อย โอ้ย เสียดาย เอานี่ เล็กก็เห็ด ยามบ่มีนะ
ตามหากันว่าซั่นบ่
ลองเห็ดอันนั้นบ่ เห็ดส้ม คือเขาว่า เห็ดคือห่อส้มนี่นะจ๊ะ
<laughs> บ่เลย บ่เคยกิน ข้อยว่าล้างแล้วก็แพ็คไว้ดีกว่า ข้อยว่า เสียดายเพิ่นนะ
จัก เขาว่าแซ่บเด้อล่ะ หาวิธีเอาใน Google
พุ้น ไปทางใดก่อน
อู้ ไปทางพี้แล้ว
บ่ เอา
นี่เด้เห็ด
เอาใบไม้ลงให้เบิ่งชัดๆ นำ
ตาต่อกองก็ได้เอามานำนะ
นี่
สั่นในขออภัยจากสาสา หมู่ใหญ่แฮง
เก็บเห็ดอยู่สอง
สายเลย
เก็บเห็ดอยู่สองคนมันเอาเบิ่ง เก็บผู้เดียวไหม
สร้างเพิ่นดวงดีเด้ ถ้าเพิ่นย่างบ่ตามเอาจักเทื่อเห็ดปวก
คันพ้อนี่เป็นจะได้คักเอาโลดบ่
แม่น แต่ว่าสาวฝนพ้อดอกเดียว จบ เอ้ย นี่จังซี่ก็เอา ไปฮอดสร้างกับปาดตีนทิ้งคือเก่า โอ้ย ว่าสิบ่ได้เก็บยัง
นี่ติล่ะ
เข้มคือเก่า สุดยอด
สุดยอด
เอาเบิ่ง เก็บมันเบิดเดือนเบิ่ง เห็ดบดพันธุ์ไปเบิ่งนำเขาอยู่จ้ะ ยังมอนเห็ดปวกอยู่จ้ะพี่น้อง
อาจสิมีรอบสามเพิ่นว่า มีข่าวแว่วๆ มื้อเช้า
ผู้เฒ่าว่า
เพราะว่ามันสิออก 3 ปีขึ้นหลังเนาะ
แม่นแล้วว่าสิออกคือเก่าเลย ถ้ามีฝนมาปุ๊บนี่ ฝนหยุดสักสองมื้อแล้วว่าขึ้นอีก ว่าอยู่น่าจะรวย ยังกำลังรอบสองเนาะ
แม่น
โอ้ย เห็ดเนี่ย
โหดแฮงบ่
คุณเห็ด เสียดายเด้ บ่ได้คิดว่ามันสิออกคักปานนี้ เมื่อวานเก็บหมู่เดียวใหญ่ๆ เต็มกะต่าใหญ่
มื้อนี้เด้
มื้อนี้ส่งคือกันแล้วนี่
นี่ครับ ผมสิพาไปเลยเด้อ ค่อยๆ ย่างไปเอา เห็นแล้วบ่คลองทางไปนะ
ไปบ่ทางใดดอกหลายเลย
ฮะ อื้อ
แม่น
ครับผม ไปแล้วนาง เดี๋ยวเด้อ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน ผมขับเห็ด ผมขับ
หลายโพด หลายโพด หลายเกิน บางโซนก็บ่เห็นได้จ้ะนี่
แต่ว่าคันได้พ้อก็คักเอาโลด
แม่น
พออยู่เลย
พออยู่
เบิ่งติล่ะ
เก็บง่ายแฮง เต็มตาแท้หน้าหมู่นี่ ตาบักใหญ่
เอาเดอะเบิดเลยบ่
แข็งเลยค่ะ
บ่ ฝนบ่ถืกเนาะ
เห็นว่าเป็นสี สีแข็งดีขนาดนี้ นี่ เอาอีกแล้ว ขึ้นสูงก่อนบ่
ขึ้นสูงก่อน บ่แม่นเห็ดปลูกเด้อครับผม เห็ดธรรมชาติครับ เบิ่งจากวิวทิวทัศน์การเก็บ สิมีต้นฝ้ายต้นหยังที่เกิดนำภูนำเขาครับ อย่างพี่น้องว่าเห็ดปลูกว่ามันออกหลายแฮง <laughs> คือจั่งใดจะแม่นความข่อยบ่จะว่า เบิ่งทีละพุ่น นี่เดี๋ยวนะ เลยเลย มือซูนกล้องครับว่างั้น
เปื่อย เบิ่งความแข็งเพิ่น มันบ่ได้
หอมดีบ่
หลายๆ คนจนบ่อยากนำ
หอมดีบ่จ๊ะ
หอม เลย สาวฝนเก็บแต่เห็ดปวกไปฝากเบื่อกันเด้อจ้ะ ให้กำลังใจสาวฝนกับช่างกุ้งนี่ อึบ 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 ปวกใหญ่มั้งนี่ <laughs> ดอก หุ่น อุ้ย เดือน แต่ว่าคันเพิ่นดอกหน่อยสีดำ ดำแฮงอีหลี ดอกอยู่โดดๆ นี่ใหญ่เนาะสร้างเนาะ คุณนะ
เต็มป่าเลยบ่ เก็บเลยบ่ ได้ถ่ายบ่
เก็บใช่ละ
เนาะ ถ่ายสูงๆ เอาเนาะ
นี่จ้ะ
นะครับ
ดอกงามเนาะ
พุ้น ทางหน้าพุ้น
อู้ ก็ถือว่าเบิด เฮ็ดหยังสิว่าออกโพดแท้ หมู่ใหญ่โพดโพแฮงจ้ะ หมด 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 หมด
เอาเบิดเลยเด้อครับ <laughs> สมุนนี่
อุ้ยเนาะ สัวสิพอ ขอมาก่อนจ้ะ เอาพี่ก่อน เอ้ย
เนี่ย
นี่ก็เห็ด
ใช่ละ
บ่เป็นไงที่สะ พี่ อีกยอมหนึ่งจ้ะ
ดอกงามแฮง
แบบนี้เนาะ
นี่ อิหยังอะ นี่ อิหยังอะ น้อง
โอ้ย อยากสิเว้า เห็ดปวกจิกยังเป็นแนวนี้ โอ้ย ขึ้นง่ายซ้ำ มึงเดี๋ยวนี้ เออ
รุ่นนี้เป็นจั่งใด พอได้บ่
ได้เบิดเลยนี่
ปาดขาเห็ด
หมู่ใหญ่ใส่เนาะ
นำให้พ้อเด้อนางเด้อ
พ้อ คิดว่าจึงๆ อยู่เด้อ
คิดว่าอลังการแท้นา คันพ้อนี่เนาะ ดอกเบิ่งดีแล้ว
โอ้ย พ้อหมู่ใหญ่เพิ่นเด้อ ดอกงามแฮง พ้อรุ่นอ้อๆ แล้วกัน สีแม่ แต่ว่าโซนเฮาเก็บคือบ่ขึ้น สักคนหาโซนใหม่ไปเรื่อยด้วยกัน
มันสิออกทีหลังอยู่
มาทางอิหยังก็หลุมหินเนาะ หลุมหินทางบ้านห้วยทราย พี่ฟังพี่ก็มี
ใช่ ปาด เต็มมือเลย
พ้อไปเรื่อยๆ เลยจ้ะ
ลุ้นนำกันเนาะ นำหาหมู่ใหญ่เพิ่น
บ้านพ้ออยู่จ้ะ นี่ก็ถือว่าหลายอยู่ แต่เป็นแกงได้นี่ แข็งดีขนาดนี้ ดอกขาสั่น
มันแก่นบ่เฒ่า
ดินแน่นโพดเนาะ กำลังงะ กำลังบานเลยจ้ะ
แข็งเลยบ่ ปุดปัดปุดปัดเลยเนาะ เสียงตูดเนาะ
แม่น
เอาเลยเด้อตัวนี้เด้อ
ข้างนอกก่อนนะ ขาสั่นๆ แต่ว่าแข็ง ว่าแต่เพิ่นออกบ่คัก ถึงเปลี่ยนโซน เปลี่ยนทำเลออกเลย
ปีหน้าเนี่ยบ่ออกนี่เด้อบัดนี้
ลงมาอีกเนาะ
แม่น ป๊าด คือแข็งกะดีเลย
ย้ายไปเรื่อยๆ เลยเนาะ
คือพอโซนเพิ่นได้จังซี่แหล้วเนาะ
ถึงสิเป็นโซนเห็ดปวกออก แต่เพิ่นบ่ออก หาจั่งใดก็บ่พ้อเลยจ้ะ โซนในเบิ่งโซนเคยเก็บปีกายเนาะ
แม่น
บ่มี จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดจ้ะ มื้อที่สองของภูพระลานสูง ก็ยังเป็นงะๆ คือเก่าเนาะสร้างเนาะ
แม่นครับ
บ่เห็นดอกจูมจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดนี่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า มื้อนี้ก็หมานหล่นตาเต็มตาเลยจ้า ตาใหญ่ สาวฝนขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเด้อจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวฝนกับสร้างกุ้งจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้า